So everything that makes me whole 今君に捧げよう。 I'm your love.
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับเกม FIFA Online สาม นะครับผม ก็คือวันนี้เนี่ยไม่มาตีบวกเหมือนคลิปที่แล้วนะฮะ เพราะว่าอาจจะมีการหัวร้อนได้นะครับผม นี่ฮะดิโก้คอสตาครับ ยังอยู่อยู่เลยฮะ ก็คือผมว่าจะมาลองนะผมดิโก้คอสตาดูนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่ามันใช้ดีนะผม ผมว่าจะเอามาใช้อยู่ แต่ว่าแต่ถ้ามันกากๆนะผม ผมก็คงต้องตีบวกเล่นแล้วผม แหม บวกหก ร้อยห้าสิบล้านนะฮะ ในคลิปที่แล้วไป นี่ก็เป็นคลิปที่สองนะผม แล้วก็ช่วยให้กำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งแล้วก็ เอ่อ Ranking Match นะครับผม วันนี้มาเล่น Ranking Ranking Match ก็ Ranking Match ผมนี่แบบกากหน่อยนะครับ แบบขนาดสีเงินยังไม่ถึง ยังไม่ถึงเลยฮะ ดาวเงินเนี่ยนะ ดาวเงินสีเงิน สีเงินนะ เรียกผิดนะฮะ ตื่นเต้นนะครับผม ถ่ายคลิป อ่า แผนนี่รู้สึกผมจะได้น้องจากข้างบ้านมานะฮะ ไม่รู้ว่าแผนใช้ดีหรือเปล่า เพราะว่าเห็นมันใช้บอกมันใช้ดีก็มาลองใช้นะ ด้วย โอ้โห ทีมนู้นไม่ธรรมดานะเนี่ย อื้อหือ ตัวเลขสวย แล้วขอเปลี่ยน ดาวิดหลุยนะฮะ เอ้ย <laughs> ดาวิดหลุย โอ้ พูดมั่วแล้วผม ไม่ใช่ดาวิดหลุย ดาวิดวิลล่านะผม คือมันไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้ไง มันต้องแบบเปลี่ยนเป็นตัวอื่นไง อ่า เปโลนะ เออ เปโล เอ็ก ไอ ไหวอยู่ เดียโก้คอสตานะฮะ ว่าเอาเป็นเกมเดียวนะฮะ Ranking Match เอาเป็นแทน ไมเคิลโอเว่นนะฮะ เอาเป็นแทนกาเลเบลฝั่งซ้ายนี้นะผม บวกหก อ่า มาลุยกันเลยดีกว่าครับผม อืม โอ้ เจ็ดโมงแล้วเหรอเนี่ย อัดคลิปซะเช้าเลยนะฮะ ทำไมฝั่งนั้นยังไม่กดเลยนะ เสียเวลาแล้วเนี่ย อือหือ เฮ้ย แล้วก็ขออภัยเรื่องไมค์นะครับ อ่า ท่านผู้ชมอาจจะ ได้ยินเสียงช็อตเล็กๆน้อยๆนะผม คลิปที่แล้วเนี่ยผมก็เพิ่งจะสังเกตนะครับว่าเอ่อไมค์มันออกข้างเดียวนะผมออกข้างออกข้างซ้าย ไม่รู้ว่ารอบนี้ออกสองข้างหรือเปล่า ยังไงก็คนที่
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ดูก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ว่า
การแข่งขันฟุตบอลสโมสรยุโรปนั้นก็เป็นเกมแข่งขันที่สุดจะตื่นเต้นครับ
เป็นยังไงนะครับผม เรื่องไมค์
และหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสโมสรยุโรปนั่นก็คือเรอัลมาดริดนะครับ
เกี่ยวคลิป อะไรบ้างนะผม งั้นมาดูที่เกมบ้างนะผม
ในทศวรรษที่ห้าสิบ พวกเขานั้นเป็นแชมป์ห้า
ตอนนี้ ผม
ปีติดต่อกันนะครับ
ได้บอลนะครับผมเป็นฝั่ง
วันนี้มีผมวิศรวิ่งยาและมีศักดิ์กัดร่วมกันบรรยายครับ
มานี่นะผม มาลุยนี่หว่า เอาโอ้โห มาถึงก็โดนดักแล้ว โอ้โหตายละ
เข้าไปแล้วได้นะครับจังหวะนี้ปะทะได้ดีจริงๆครับ
อื้อหือ
เบล
เบล เบล
คาวาฮาว แนวรับกำลังอุ่นเลยนะครับต้องเรียกผู้เล่นลงมาแดนหลังคนหรือสองคนเพื่อช่วยป้องกัน
เอาแล้วผมโดนแล้วจังหวะนี้โดนแล้ว มันหักครับมันหัก ตัด ตัดจังหวะได้ไหม
คืนกลับไปครั้งหนึ่งเขาซัดครับ
โอ้โหโดนยิง ยัง ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ครับผม ยังไง ยังไง โอ้โห ตัดจังหวะ มันโดนแล้วอืม
ซาโลอีกัวอินเขาป้องกันจังหวะนี้ครับแต่บอลยังอยู่ครับ
เฮ้ย โดน กด เอ็ดรัวๆเอ็ดรัว ลุย ไปดิ ไปดิ
ธรรมชาติของการผ่านบอลนะครับต้องอาศัยคนที่ไม่มีบอลวิ่งเปิดทางให้ครับโอกาสทองมาถึงแล้ว
ลุย สุดยอด อย่างนั้นแหละฟ อลเลอร์ ลุย ลุย
จังหวะนี้สวยครับ
ไป โอ้โห เปิด เปิดแห้วนะผม
แน่ถ้าจังหวะนี้ยิงเข้าสามเหลี่ยมบนนี่เพื่อนร่วมทีมก็ว่าไม่ได้นะครับ
เอ๊ะจังหวะกีนี้มันไม่น่ามันไม่น่ายิงได้นะผม
ใช่เลยครับแต่ว่าถ้าผ่านในจังหวะนี้มีโอกาสยิงได้นะครับ อันเดียปีโลเขามีที่ว่างครับ
เอาครับเปียโล เก้ โอ้โหปิเก้อยู่หน้าเลยวะ ครับ จะไปที่จังหวะนะผม
เอาละครับเขามีโอกาสแล้วครับ
เปิดยาวครับ โอ้โห เปิดอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ อืม น่าเสียดายนะครับผมโอ้โหกองหลัง
กอนซาโลอีกัวอิน
กองหลังกูไปไหนวะเนี่ย ตายแล้วโดนแล้วว่ะ ฝั่งนี้ว่าง
กองหลังรับกินสบายเลยนะครับจากจังหวะแบบนี้เออเขาซัดไปแล้วพยายามได้ดีครับโรนัลโดครับแต่ว่าผู้รักษาประตูก็จัดการเอาไว้ได้
อือหือโดนยิงอื้อหือ ช่วงนี้ผม
ลูกเตะมุมของเรอัลมาดริด
<laughs> ไม่เล่นฟีฟ่ามานานนะ ได้เดือนสองเดือนแล้ว ฝีมือคงตกไปเยอะพอสมควรนะผม ลุยลุยลุย หาช่องดิ หาช่องดิ
ดิเอโก้คอสตา
ไปดิฟอลเลอร์ ไปเลย ตำนาน อื้อหือ
เป็นบอลที่ดีมากครับต้องได้ครับลูกนี้
ลุย ลุย ยิง
มีโอกาสยิงเลยครับน่าตื่นตาตื่นใจครับประตูนี้
โอ้โห ล็อบบี้ฟอลเลอร์ สมเป็นตำนานนะผม อืม ตีลังกาเป็นหนึ่งตลบนะฮะ ไอ้สามดิสามตลบ อื้อหือ สวยงาม ลูกนี้ ให้กี่คะแนนดี ลูกเรียก
มีประตูเกิดขึ้นครับเราได้สกอร์แล้วครับหนึ่งต่อศูนย์
ด้วยแผ่นล่าสุดนี้ถ้าจำไม่ผิดมันปรับให้ยิงง่ายขึ้นนะ ตั้งแต่ที่มันปรับ engine ใหม่ตั้งแต่กี่เดือนที่แล้วนะจำปีที่แล้วปะ
อังเคิลดิมาเรีย จังหวะนี้ต้องรอเพื่อนช่วยได้แล้วล่ะครับ
โหผมนี่รู้สึกว่าขี้เกียจเล่นเลยฮะ
เชดิล่า
ยิงยากไปอ่ะ
คาริมเบนเซม่า
คือเท่าที่ดูอ่ะ
มาเซโลโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปตรงกลาง
ลูกมงอ่ะ มีเปอร์เซ็นต์เข้า มากสุดเนี่ยในการเปิดยาวจากริมสนามมาเข้ากลางนะครับผม
โดนเข้ามาเล่นงานแบบนี้ต้องบอกว่าเสียบอล
แต่ว่า
บอลออกหลังครับ
การยิงจากตรงกลางแล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆเนี่ย
ผู้รักษาประตูจะตั้งเตะ ตัดบอลได้ครับ
มันยิงยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
ทำได้ดีครับหยุดเกมรุก
เอาผมแต่ว่าด้วยแผนนี้
ดิมาเรีย
น่าจะยิงง่ายขึ้นนะ
ยิงระยะไกลนี่ก็ท้าทายผู้รักษาประตูนะครับ
มัวแต่พึมพำ จะโดนยิงอยู่แล้วชิบหายไป
โอ้ที่โอกาสทองไปซะแล้ว ผมสงสัยว่าเขาจะเน้นหรือว่าตั้งใจมากเกินไปหรือเปล่า
จังหวะนี้ลุยต่อ เปิดเข้ากลางหลุยส์ฟิโก้
เขาอาจจะส่งบอลให้เพื่อนนะครับ
ไป เดี๋ยวว่าคอต้า
เดียโก้คอสตา
รู้สึกยังไม่
ขาวสะอาดครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่เป่า
โชว์ ยังไม่โชว์ความสามารถเลยมันครับโดนแย่งบอลทีไรนี่ คือได้บอลทีไรนี่โดนแย่งบอลตลอดนะ
คริสเตียโนโรนัลโด
โชว์ความกากนะสงสัยต้องมีบวกหกในคลิปหน้าแล้วผม
เขาจะส่งบอลได้ไหมครับจากด้านข้าง จากระยะนี้น่าจะยิงครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอื
และแล้วก็เป็นจังหวะยิงครับ
ได้อยู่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 กด S ดิเออ
อันเดียปิโล
สวย บอกผมเองเนี่ยแหละกด S นะฮะ บอกใครวะเนี่ยบอกผมเองนะเมื่อกี้นี้ ไปไม่ทันนะผม จังหวะนี้แย่งบอลไม่ทันจะครึ่งแรกจะจบครึ่งแรกเลยเฮ้ย
คริสเตียโนโรนัลโด
อย่าเพิ่งโดนยิงอย่าเพิ่งโดนยิงจบครึ่งแรกแล้วเออ
ต่อบอลกันสวยครับและนั่นอาจจะเป็นโอกาสครับ
ไป
และก็เปิดบอลไปครับทำได้ดี
ไปสวยงามโอ้โหลัมบี้ฟอลเลอร์ไป
เป็นฟุตบอลที่สวยงามเขามีพื้นที่ครับ
ยังไง จังหวะ หักจอย
ซัดแล้ว
โอ้โหทำอะไรยิง ยิงได้กระโหลกมา
จบครึ่งแรกครับ
เมื่อกี้
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้ว
ชมแล้ว
คุณวิศักดิ์ครับเชิญครับ
ชมแล้วกากลงเลยเหรอ
สถิติยิงเท่ากันครองบอลเท่ากันไม่แปลกใจครับที่ยังเสมอกันอยู่เมื่อจบครึ่งแรก
เขาเรียกนะ ชมแล้วเหลิงเออชมแล้วเหลิงโอ้โห
ใช่แล้วครับคุณอดิศรแยกไม่ออกเลยว่าใครเหนือกว่ากัน
จังหวะนี้ผมต้องเดฟมานะ
คู่ขี้เหลือเกิน
คาริมเบนเซม่าจะไปทางไหนดีครับจะช่วยฝั่งไหนดี
เทคนิค เทคนิคในการ แย่งบอลก็ น่าจะหาได้ตามคลิปกันอยู่แล้วนะครับผม พวก จอยสติ๊ก ไม่สิ Channel Stick นะผมที่เขา
ทำไม่ดีเลยนะครับจังหวะนี้ทุ่มบอลให้กับคู่แข่งครับ
บอกวิธีการอ่า บอกวิธีการแย่งบอลนะครับผมซึ่งก็คือการบังบอล
เสียการครองบอลไปซะอย่างนั้นครับ
ในการส่งต้องเดาคาดคะเนในการ
เดียโก้คอสตา
โอ้
คาวาฮาว
โอ้โหยืนทำไมเนี่ย อ่า เมื่อกี้พูดต่ออีกทีนะในการบังบอลและคาดคะเนในการส่งบอลของฝ่ายตรงข้ามนะ ก็ คนที่เทพๆเนี่ยแรงสูงๆเนี่ยเขาใช้เทคนิคนี้กันทุกคนนะ ซึ่งผมนี่ ไม่มีเวลาถึงขั้นไปเล่น แบบว่า ไปเล่นแบบ แรงกรอบสีทองได้ถึงขนาดนั้นนะอ้าวอ้าวหรือหรือฟิโก้ยังไง
วาลาน พวกเขาพยายามเก็บเป็นโอกาสที่ดีมากครับ
ยิงเข้าไปอือลองใช้มุมมุมยากดูนะฮะ
อย่างนี้ต้องลองครับผู้รักษาประตู ได้
ผมไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงนะครับคิดว่าเป็นประตูแน่ๆ
โบหกโชว์ จังหวะนี้ฮะลองเปิดด้วยการโค้งเข้า
แต่ว่าป้องกันได้เยี่ยมมาก ไม่ใช่วันของเขาเลยนะครับ
พลาดนะผม
เสียไปเยอะแต่ว่าจังหวะนี้ป้องกันได้
ไม่น่าเปิดโค้งเข้าเลย แค่ลองดูเฉยๆนะฮะ บางบอล
เขาต้องการเพื่อนช่วยทำเกมครับ
บางบอล มันเปิดยาวอ่ะ
รออยู่แล้วครับ
บางบอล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  เข้ากลางแน่นอน
เอาละครับจะเป็นลูกเตะจากเส้นประตูเกมเดินมาถึงตอนนี้แล้วมีอะไรให้วิจารณ์กันพอสมควรครับ
อ้าว อ้าว เฟลเองนะฮะจังหวะเอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ไม่มีใครบังเลยโชค
บางครั้งคุณมาบรรยายฟุตบอลแล้วอาจจะรู้สึกเซ็งๆแต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะครับ
โชคดีนะโชคดีไป
กอสล็อบบี้ฟาวเลอร์
เอาละครับ จังหวะนี้
เปลี่ยนทิศทางได้ฉลาดครับ
ผมว่าเดโก้คอสตานี่ก็คงต้องตีบวกทิ้งนะครับผม
นักเตะในตำนานล็อบบี้ฟาวเลอร์โอ้เล่นเต็มทีมได้ดีเหลือเกิน
อ้าว โอ้โหกดผิดนะครับเพิ่มจังหวะไปโดนโดนโดนแย่งครับ
กอนซาโลอิกัวอิน เปลี่ยนการครองบอลแล้วครับตอนนี้
ไปลำพาดฟอลเลอร์
เขาจะทำอะไรครับนั่นเพื่อนร่วมทีมมาช่วยรอรับบอลเต็มไปหมดครับ
ส่ง ไปดิไปดิ ไปดิ โอ้โห สวยงาม ไม่ ไม่สวยฮะไม่สวยไม่สวยเลย
นักแข่งในตำนานล็อบบี้ฟาวเลอร์ สกัดได้ดีมากครับ
เข้ามุมอย่างนี้ไม่สวยเลย
เป็นจังหวะเตะมุมครับ
โอเคผมแก้มือในการเปิด ข้าม อื้อหือ มอง มองอีกทีนึง
ซัดเลยครับ
ยิง
โอ้โหจังหวะนี้บล็อกได้ครับผู้รักษาประตูถึงครับแล้วทุบบอลออกไป
ยิงดิ อื้อหือ คอต้าทำอะไร
ผู้จัดการทีมพอใจกับจังหวะเซฟของผู้รักษาประตู
ตีบวกทิ้งแล้วเนี่ย
มีเพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้ๆ
ถ้ามีจังหวะอีกทีนึงนะ
เขาล้าพอสมควรเลยนะครับก็เลยบาดเจ็บ
จะให้แก้ตัว งั้นจะตีบวกทิ้งแล้วนะ
ผู้จัดการทีมน่าจะเปลี่ยนตัวเขาให้เร็วกว่านี้
โห โดน โดนหลอกเป็นจังหวะนะ ตัดจังหวะไปทีนึงครับผม
โค้ชไม่แฮปปี้แน่นอนครับเสียการครองบอลง่ายเหลือเกิน
โอ้โห เปิด ตัดจังหวะไป อื้อหือ น้องส่งให้ตรงกลางแน่ๆโอ้โห
พาบอลเข้ามาแบบนี้กองหลังจัดการไม่ยากครับ
ตัดไม่ทันนะ ตัดดิ ล้ำไม่ล้ำเหรอวะ
บุกได้สุดยอดครับจังหวะนี้
อ่าตัดจังหวะได้ดีครับผม
อ่านเกมได้ขาดจริงๆครับลดอันตรายลง
อ่าเดี๋ยวก็คอต้าอีกแล้ว ปึ๊บ โอเค สวย ไป
ต้องหาเพื่อนร่วมทีมที่วิ่งทำทางได้ดีด้วย
ไป
ได้ลุ้นแล้วนะครับ เดียโก้คอส
ยิง โอ้โห
ได้ประตูแล้ว
ลุยฟิโก้นะผม แอสซิสต์ของเดโก้คอสตา ก็ยังดีนะ
เอาละครับพวกเขา
ก็ยังดีนะผม
ออกนำแล้วนะครับช่องว่างระหว่างสองทีมนี้แสดงให้เห็นจากผลแข่งที่เกิดขึ้นครับ
เหรอ ยังดีเหรอ ผมไม่ค่อยใช้ปีปัจจุบันนะพวก
คุณอดิศรครับแม่จับบอลเกือบดี
สองพันสิบห้า
นั่นแหละครับสองต่อศูนย์
จะใช้ว่าถ้าปี ปีปัจจุบันผมว่าควรใช้อี
เปิดบอลมุ่งหน้าเข้าหากรอบประตูครับ
ซี มากกว่านะครับผม ชื่อเต็มมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นการเล่นเกมรับที่ดีครับ
จังหวะนี้ครับผม ตัดมาจังหวะนี้
เพื่อนว่างแล้วนะครับจะส่งทางไหนดี
อ้าว ฟอลเลอร์ ยังไง ไป ไปที่จังหวะนะผม ไม่รีบ ลิฟิโก้ แฮกทิกเบ้า หมดเวลานะผม หมดเวลาแล้ว โอ้โห ชนะแบบใสๆนะจ๊ะ
คริสเตียโนโรนัลโด
แล้วก็เดียโก้คอสตา
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาจบเกมครับ
ไม่ทำอะไรเลย นอกจากแอสซิสต์นะครับผม แล้วก็ สองศูนย์ ก็กำลังจะขึ้น semi-pro A นะฮะ แล้วก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ยังไงครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับผมในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ย อาจจะเป็นการตีบวกเหมือนคลิปแรกที่ผมทำออกมา หรืออาจจะเป็น คลิปในการลุยฟีฟ่าตะลุยฟีฟ่าตะลุยฟีฟ่า Ranking นะครับผม เอาละครับ ขอก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณ ที่มาดูคลิปผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ